กฎแห่งรากฐานอันมั่นคง จอห์น ซี แม็กเวลล์ หนังสือเล่มนี้พอได้อ่านแล้วก็ อยากอ่านบ่อยๆนะคะ วันนี้พาย่อหัวข้อที่สำคัญสั้นๆ มาแชร์ ลงใน PodCast นะคะ ความเชื่อใจสำคัญต่อผู้นำมากแค่ไหน มันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยล่ะค่ะ ความเชื่อใจคือรากฐานของความเป็นผู้นำและเป็นผู้ กล้าที่ยึดองค์กรเอาไว้ หากผู้นำทำลายความ เชื่อใจของผู้อื่นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาก็จะไม่สามารถรักษาอิทธิพลที่มีต่อคนเหล่านั้นเอาไว้ได้ มันจะไม่มีทางเป็นไปได้เลย ยกตัวอย่างผู้นำประเทศอเมริกา คดีวอเตอร์ เกตทำลายความเชื่อมั่นที่ชาวอเมริกันมีต่อผู้นำประเทศ ความเชื่อใจในประธานาธิบดีริชาร์ด นิกสัน ตกต่ำลงมาก เสียจนเขาไม่มีทางเลือก อื่นนอกจากการลาออก เขาสูญเสียอิทธิพลที่มีต่อประชาชน President บิล คลินตันเป็นผู้นำที่มีความสามารถสูง แต่ข้อข้องใจเกี่ยวกับความเชื่อใจก็บ่อนทำลายความเป็นผู้นำของเขา เรื่องอื้อฉาวของบริษัทต่างๆในช่วงทศวรรษที่ 1990 ทำให้ความเชื่อมั่นที่มีผู้คนมีต่อผู้นำ ในภาคธุรกิจสั่นคลอน การกระทำผิดที่เกิดขึ้นในคริสตจักรคาทอลิกก็ทำให้ผู้คนจำนวนมากตาสว่างเกี่ยวกับความเป็นผู้นำในคริสตจักรนี้ ผู้นำจะไม่สามารถมีอิทธิพลต่อผู้อื่นได้อีก หากสูญเสียความเชื่อใจ ความเชื่อใจคือรากฐานของความเป็นผู้นำ และนั่นก็คือกฎแห่งรากฐานอันมั่นคง สิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่ว่าตัดสินใจอย่างไร แต่อยู่ที่วิธีของผู้นำนะคะ ความเชื่อใจคือรากฐานของความเป็นผู้นำ แล้วผู้นำจะสร้างความเชื่อใจได้อย่างไร คำตอบก็คือ ด้วยการแสดงให้คน ของตัวเองเห็นถึงศักยภาพ ความพยายามในการสานสัมพันธ์ และบุคลิกภาพที่ดีเสมอ หากคุณเป็นผู้นำที่มีศักยภาพและทำผิดพลาดไม่บ่อยนัก ผู้ตามก็จะให้อภัยคุณ โดยเฉพาะในกรณีที่พวกเขาเห็นว่าคุณกำลังพัฒนาตัวเองอยู่ในฐานะผู้นำ พวกเขายังให้เวลาคุณได้สานสัมพันธ์ด้วย แต่พวกเขาจะไม่เชื่อใจคนที่มีบุคลิกภาพแย่ นายพล เอช. นอร์แมน ชวาร์สคอฟ ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของบุคลิกภาพว่า ความเป็นผู้นำคือการหลอมรวมกันของกลยุทธ์และบุคลิกภาพ ซึ่งทรงพลังมาก แต่ถ้าจำเป็นต้องเลือกว่าจะทิ้งอะไร จึงเลือกทิ้งกลยุทธ์ บุคลิกภาพและความน่าเชื่อถือของผู้นำเป็นสิ่งที่อยู่คู่กันเสมอ บุคลิกภาพทำให้เกิดความเชื่อใจ และความเชื่อใจทำให้เกิดผู้นำ นี่คือกฎแห่งรากฐานอันมั่นคง บุคลิกภาพบ่งบอกถึงความสม่ำเสมอ ผู้นำที่ไม่มีจิตใจอันมั่นคงจะไม่สามารถเป็นที่พึ่งให้กับผู้อื่นได้ เพราะศักยภาพในการทำงานของเขาจะเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เมื่อนึกถึงผู้นำที่เป็นตัวอย่างอันชัดเจนของความสม่ำเสมอ คนแรกที่ผมนึกถึงคือบิลลี เกรแฮม ทุกคนเชื่อใจเขาไม่ว่าตัวเองจะนับถือศาสนาอะไร ทำไมล่ะ นั่นก็เพราะเขาเป็นแบบอย่างของผู้ที่มีบุคลิกภาพที่ดียิ่งมานานกว่าครึ่งทศวรรษ บุคลิกภาพบ่งบอกถึงความนับถือที่มีผู้อื่นมีต่อคนคนนั้น คนอื่นไม่นับถือคุณหากคุณไม่มีบุคลิกภาพที่ดี ซึ่งการได้รับความนับถือมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการเป็นผู้นำอย่างยั่งยืน แล้วผู้นำต้องทำอย่างไรจึงจะได้รับความนับถือ คำตอบก็คือเขาต้องตัดสินใจได้ดี ยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง และให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ของผู้ตามและองค์กรมากกว่าของตัวเอง การประยุกต์ใช้กฎแห่งรากฐานอันมั่นคงในชีวิต ผู้ตามเชื่อถือในตัวคุณมากแค่ไหน แล้วคุณจะวัดความเชื่อใจที่พวกเขามีต่อคุณได้อย่างไร คำตอบก็คือด้วยการพูดว่าพวกเขาเปิดเผยกับคุณมากแค่ไหน พวกเขาบอกความคิดเห็นแม้แต่ความไม่เห็นด้วยให้คุณรู้อย่างตรงไปตรงมาหรือเปล่า พวกเขาบอกข่าวร้ายทันทีเมื่อตอนที่บอกข่าวดีใช่ไหม พวกเขาบอกให้คุณรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นในขอบเขต ความรับผิดชอบของเขาบวกพวกเขาได้หรือไม่ ถ้าไม่นั่นอาจหมายความว่าพวกเขาไม่เชื่อมั่นในบุคลิกภาพของคุณ เพื่อนร่วมงานกับผู้นำของคุณล่ะ พวกเขาเชื่อใจในตัวคุณเสมอใช่หรือไม่ แล้วคุณจะวัดความเชื่อใจที่พวกเขามีต่อคุณได้อย่างไร คำตอบก็คือ ด้วยการดูว่าพวกเขาไว้วางใจให้คุณทำงานสำคัญมากแค่ไหน หากคุณต้องรับผิดชอบงานที่สำคัญสำคัญเสมอ ก็นับเป็นสัญญาณที่ดีที่บ่งบอกว่า พวกเขามองคุณ น่าเชื่อถือ ถ้าไม่เป็นเช่นนั้นคุณต้องหาคำตอบ พวกเขาแคลงใจในความสามารถหรือบุคลิกภาพของคุณ คนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงส่วนใหญ่มักใช้เวลาไปกับการพัฒนาทักษะ ความสามารถทางอาชีพ ของพวกเขาพยายามเพิ่มศักยภาพของตัวเอง แต่มีเพียงไม่กี่คนที่ให้ความสำคัญกับบุคลิกภาพ แล้วตอนนี้คุณทำอะไร เพื่อพัฒนาบุคลิกภาพของตัวเองบ้าง ถามตัวเองดูนะคะ ผมขอแนะนำให้คุณพัฒนาบุคลิกภาพ 3 อย่าง ซึ่งก็คือความซื่อสัตย์ ความจริงใจ และความมีวินัย คุณสามารถพัฒนาความซื่อสัตย์ได้โดยสัญญากับตัวเองว่าจะซื่อสัตย์เสมอ อย่าตัดทอนความจริง อย่าโกหกแม้จะมีเจตนาดี และอย่าบิดเบือนข้อมูล จงซื่อสัตย์แม้การทำเช่นนั้นจะทำให้คุณได้รับผลกระทบสำหรับการพัฒนาความจริง คุณต้องเป็นตัวของตัวเองกับทุกคน อย่าเล่นการเมืองเสแสร้ง หรือจงใจทำให้คนอื่นคิดว่าคุณเป็นไปในสิ่งที่คุณไม่ได้เป็น ส่วนการพัฒนาความมีวินัย คุณต้องทำสิ่งที่ถูกต้องทุกวัน ไม่ว่าคุณจะรู้สึกอย่างไรก็ตาม คุณเคยทำลายความเชื่อใจที่ผู้อื่นมีต่อคุณ ความเป็นผู้นำของคุณก็จะอยู่ในสถานะย่ำแย่จนกว่าคุณจะพยายามแก้ไข สิ่งแรกที่คุณต้องทำคือขอโทษคนที่เคยหักหลังหรือทำให้เขาต้องเจ็บปวด หากมีสิ่งใดที่คุณ สามารถแก้ไขหรือชดใช้ได้ก็จงรีบทำซะ แล้วพยายามทำให้พวกเขากลับมาเชื่อใจคุณอีกครั้ง ยิ่งตอนนั้นคุณทำลายความเชื่อใจของพวกเขาอย่างรุนแรงมากแค่ไหน คุณก็ยิ่งต้องใช้เวลาในการแก้ไขมากขึ้นเท่านั้น พวกเขาไม่มีหน้าที่เชื่อใจคุณ แต่คุณมีหน้าที่ทำให้พวกเขาเชื่อใจ และหากคุณเคยทำลายความเชื่อใจของคนในครอบครัวด้วย ก็ให้เริ่มแก้ไขความสัมพันธ์ในครอบครัวก่อน ความสัมพันธ์ ในการทำงาน ภาสเปน PodCast นะคะ คาดหวังว่า ทุกท่านที่ได้ ฟังคลิปนี้คงได้ประโยชน์และเอาไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวเองนะคะ หากชอบคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์นะคะ แชร์สิ่งที่มีคุณค่าให้เพื่อนๆ ขอบคุณมากๆค่ะ